สงกรานต์ที่เมืองเชียงใหม่ ช่วงเช้าก็เป็นพิธีเปิดอย่างเป็นทางการ พอตกช่วงบ่ายก็จะเป็นการสรงน้ำพระ โดยขบวนเริ่มจากประตูท่าแพไปยังเส้นทางวัดพระสิงห์นะครับ และนี่ก็เป็นขบวนแห่อัญเชิญพระพุทธรูปสำคัญสำคัญจากวัดต่างๆในเมืองเชียงใหม่ เพื่อให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวที่อยู่สองฟากฝั่งของถนนได้สรงน้ำพระเพื่อความเป็นสิริมงคล ผู้ที่ร่วมขบวนอัญเชิญพระพุทธรูปของแต่ละวัดก็แต่งตัวแตกต่างกันไป แล้วแต่ชุมชนนั้นเป็นชาติพันธุ์ใดนะครับ ก็มีทั้งคนเมืองล้านนา คนไทยใหญ่มอญพม่าลาว รวมทั้งชนเผ่า ซึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ก็จะมีความหลากหลายทางชาติพันธุ์ ขบวนก็เริ่มออกจากประตูท่าแพไปนะครับ องค์นี้ก็เป็นพระพุทธรูปจากวัดเชียงยืนครับ สำหรับท่านที่เคยมาเที่ยวถนนคนเดินวันอาทิตย์ที่เชียงใหม่ ก็คือถนนเส้นนี้นั่นเองครับ เริ่มจากประตูท่าแพไปสิ้นสุดยังวัดพระสิงห์ ประชาชนนักท่องเที่ยวอยู่สองฟากฝั่ง ก็จะสรงน้ำพระที่อยู่บนรถนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว ขบวนนี้ก็น่าจะเป็นชาวมอญนะครับ
มิงกะลาบา
ขบวนสีม่วงเข้มและสีเหลืองนี่ก็เป็นชาวเมียนมาที่อาศัยอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่นะครับ อันนี้ก็เป็นการฟ้อนรำแบบศิลปะของชาวเมียนมาครับ ขบวนก็จะเคลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ หัวขบวนก็ไปถึงยังวัดพระสิงห์แล้ว หางขบวนก็ตามไป เราก็สามารถไปสรงน้ำพระพุทธรูปที่วัดพระสิงห์ได้อีก ส่วนขบวนลูกแก้วม้าเต้นนี่ก็เป็นศิลปะของชาวไทยใหญ่ โชคดีทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ